โอ้โหแล้ว
ที่ไหนที่นี่หรอ
กี่โมงนะ
ที่ไหนอะ
ที่เนี่ยที่เนี่ย
ที่นี่หรอ
สามโมงมั้งก็ตรงสามโมงห้าโมง
ก็ตีสามโมงไปเลยสองคน
เออใช่ใช่ใช่กี่โมงห้าโมงเย็น
เท่าไหร่นะ โอ้ยเราก็เช่าคอร์ตเรียนได้ดิสอนกันเองอะ พอได้ แค่ปล่อยลูกเอง
ไปเจอหมอนายที่กรุงเทพ
อืม
เออ
โหลด
เล่าไปยัง
ยัง
ไปเจอหมอนายที่คอร์ดแถวแถว อะไรว่านั่นแหละนางอยู่บอกนางอยู่คอนโดแถวนั้นนางมาตีก๊วนนั้นเป็นก๊วนเกย์อะแบบตีกันเร็วมากตีกันโหด
เออ
เออแล้วยังไง
พี่ไปตีที่กรุงเทพเหรอ
เออ ที่ไปไปมามากรุงเทพไง
เออ เลิศว่ะคิดถึงหมอนายอยู่เนี่ย
เออพี่ก็ไปเมามา นางตีดุมากนางแข็งแรงอ่ะ
เออก็เขาตีอยู่มาจากไหนก็ได้แล้ว
นางแข็งแรง
แต่ว่าเราก็ตีได้อยู่ เราก็เราก็ตีดีขึ้น ไม่คนเด็กกรุงเทพมันตีกันแบบเกมมันไว
มันมีแต่ผู้ชายไง แล้วเราตีแต่แบบคู่ผสมเงี้ยมันก็จะช้าเราไปตีเราโห
ไม่ทันหรอก
ไม่มีวิธีคิดไม่ทันอ่ะอืมต้องปรับอ่ะ แล้วพี่เจมส์ไปไหนพี่เจมส์
ไม่รู้เลยหายไปเลย
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
หายไปนานแล้วอะ
ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้ว
อยู่แต่ว่าไม่ได้ทักไม่ได้ทายกันนานมากแล้วไง
มันเป็นช่วง reunion วะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มันต้อง reunion แล้วนะของเจเก่าๆอ่ะ
โอ้หนูบวชแล้ว หนูมีเจตจำนงบวชแล้ว
พักไว้ใช่ป่ะ
เออคือบวชเลยนะเราไม่สึกแล้วรอบเนี้ย
ก็คือเน้นซื้ออย่างเดียว
ไม่คือเอาจริงๆหนูบวชเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วภาระไม่มีแล้วบ้านบ้านรถหมดแล้วแม่ก็เหลือคนเดียวผัวก็ไม่มี พอแม่ตายไปปุ๊บมันไม่เหลืออะไรแล้วหนูก็ไปบวชดีกว่ามานั่งทำงานใส่ค่าน้ำค่าไฟให้มันลำบากทำไมไปบวชขอข้าวกินปฏิบัติธรรมบรรลุจบ
ไม่ได้ถึงไปบวชเรามีที่เราก็ต้องจ่ายภาษีที่ดิน
อ๋อช่างมันเถอะ ไม่รู้หน่อย
อ๋อเราไปสายนั้นแล้วเหรอ
เต็มตัวเลย หนูเข้าวัดป่าไงฝึกปฏิบัติธรรม
ดีนะ ก็ดีนะ
วัดป่าแหละเลิศ
วัดป่ามาวันเหรอ
วัดป่าวัชรบรรพตแต่ว่าหนูอะ
อ๋อก็เส้นเดียวกันซอยเดียวกัน
เป็นลูกศิษย์ใช่เป็นลูกศิษย์วัดสันติพัฒน์พระอาจารย์มหาขาว เป็นลูกศิษย์เพราะว่า เพื่อนหนูอะอาจารย์ตุ้ยนุ้ยเขาบวชที่นั่น
อาจารย์นาคานะ
เออมีมีพระรูปเดียวนะที่วัดอะ อายุเก้าสิบเอ็ดปี โอ้โห สองรูปหนึ่งสองรูปนี่แหละ
แม่นมาก
ไม่แม่นเป็นโสดาบันแล้ว
อ๋อบางทีเขาก็จะทักแบบทักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาไม่ทักเลย คือปกติเราไปทำบุญเราแค่ถวายสังฆทานพระพระกรวดน้ำให้แล้วก็จบกลับบ้านอันนี้ไม่ คือขึ้นมานั่งแสดงธรรมให้ฟัง แสดงธรรมเลยนะ เออเหมือน
แสดงยังไงอ่ะ
ก็แสดงธรรมะเลยอ่ะ เป็นหน้าที่แบบเพื่อนหนูอ่ะ เบื้องต้นหนูว่าไปด้วยความทุกข์เนี่ยพอเราเห็นทุกข์เราถึงเข้าวัด
เออ
พอเสร็จท่านก็แสดงธรรมเรื่อยๆท่านก็บอกให้ใช้ทำแบบนี้แบบนี้นี้พอค่อยๆชี้ไปเห็นความจริงเรื่อยๆนั่นแหละหนูก็เลยเออ ก็แสดงธรรมเลยแสดงธรรมตั้งแต่ขั้นต้นขั้นกลางจนถึง
แสดงธรรมเป็นยังไงอ่ะ
แสดงธรรมคือคือธรรม หยิบอันนี้เป็นธรรมะไหม ตอนนี้หายใจอยู่เป็นธรรมะไหมหยิบโทรศัพท์เป็นธรรมะไหมเป็นหมดเพราะธรรมะคือความจริงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราท่านชี้ให้เห็น
เขาพูดเหรอ
ท่านชี้ให้เห็น
เขาพูดเลยใช่ไหม
ตามจริตของเราเราถามเขาเพราะเราเราทุกคนเข้าวัดเพราะว่าเราเป็นทุกข์
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอเรา
เราเรามีเรื่องไปปรึกษาเขา
พอเราไปคุยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็ค่อยๆชี้ให้เราวางลงทีละเรื่องละเรื่องละเรื่องจากวางจากจากจากกาย ภายนอกก็ให้เห็นว่ากายกับใจแยกกันชัดเจนแล้วก็แสดงธรรมขั้นกลางหนูไปหาท่านมานานมากเป็นลูกศิษย์ท่านเลย จนถึงละเอียดละเอียดก็คือสภาวะธรรม เออ นั่นแหละก็ก็ปฏิบัติมาใช่ไหมวิปัสสนาเขาจะเห็นสภาวะกันทุกคนอยู่แล้วอ่ะพอเห็นสภาวะธรรมก็ไปเขาเรียกว่า ไปสอบอารมณ์เนี้ยค่ะ ใช่ไหมคะพี่ชาติ ใช่ไหมคะ <laughs> เนอะ
ไม่ได้ฟังโทษที
อ๋อนั่นแหละหนูก็ไปหาท่านแล้วก็ไปสอบอารมณ์วิปัสสนาเนี่ยพอไปพอคุยเรื่องธรรมะท่านก็แสดงธรรมโดยละเอียด หนูก็เห็นทางบรรลุละ หนูก็เลย
วิปัสสนากี่วัน
วิปัสสนาหมายถึงหนูวิปัสสนาที่บ้านแล้วหนูเรียกสภาวะเนี่ยไม่ถูกหนูก็เลยไปถามพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ชี้ให้เห็นว่าสภาวะเนี่ยเป็นกันทุกคนและเจอกันทุกคนนักวิปัสสนา
ว่ามันเห็น เห็นนิมิตเหรอ
ใช่ไหมคะ
มันเป็นช่วงแบบไม่รู้เลยเห็นพี่สาวบอกเขาไปนั่งช่วงที่แบบไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
อ่าใช่ไหมคะ
เห็นพี่สาวพูดนะพี่สาวที่เขาชอบเข้าวัดอ่ะเขาไม่ได้แต่งงานเขาบอกว่า
เออนั่นแหละ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันมันบอกไม่ถูก
มันจะ จิตอ่าเราต้องรู้กันว่าใจกับกายแยกกันจริงไหมงั้นหนูขอนั่งให้เรียบร้อย กายกับตาใจกับกายแยกกันจริงไหม จริงไหม
น่าจะจริง
เป็นความจริงไหมเป็นสัจธรรมไหม
ไม่รู้
อ่ะเวลาเราคิดถึงตอนนี้ให้คิดภาพว่าเราอยู่หาดวอนบางแสนเห็นภาพไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นจิตไปถึงนู่นแล้วแต่ใจแต่กายยังอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นกายกับใจแยกกันปกติเราไม่ได้คิดแบบนี้เราคิดว่ามันแล้วมันคือความคิดไม่ใช่พระพุทธเจ้าแสดงออกมาให้เห็นสองอย่างคือกายเป็นขันธ์ทั้งห้าใจเป็นขันธ์อีกห้าอ่ะอันนี้แยกกันทีนี้จริงไหมคะ
ใจอยู่นี่ ค่ะ
เวลาเรานอนหลับเวลาขณะที่นอนหลับเราฝันในความฝันเรารู้สึกเครียดเวลามันตื่นเต้นมันกลัวมันร้องไห้มันมีจริงไหมและน่าเป็นความจริงไหม
ไม่จริง
เป็นความจริงพระพุทธเจ้าแสดงให้เห็นว่าในจิตนั้นแหละเป็นความจริงมันมันฝันจริงไหมเรารู้สึกจริงไหมจริงไหม
ถ้ารู้สึกอะจริง
รู้สึกจริงแต่เป็นเหตุการณ์จริง
เรารู้สึกจริงไหม มันเป็นเหตุการณ์จริงจริงๆใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นในขณะแล้วแล้วเราเคยหลับจนถึงสภาวะที่ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยไหม
มี
นั่นเรียกว่าภวังคจิตมันเป็นจิตเดิมของเราเลยที่มันมีอาการเฉยๆเอออันนั้นเป็นแต่ว่าถ้าเรามีสติเข้าไประลึกถึงอารมณ์นั้นมันจะเข้าไปสู่จิตเดิมอ่ะเออเออนั่นแหละละเอียดละเอียดมาก
อย่างที่ที่สาวพูดก็แบบก็ไม่เข้าใจเขาอะนะที่เขานั่งอะสมาธิอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงนั่งสมาธิแล้วอะมันจะอยู่กับตัวเราแล้วมันก็มันจะมันจะโล่งแบบอธิบายไม่ถูกอะไรเงี้ยเห็นอะไรบางอย่างแต่ว่าก็บอกไม่ถูกมันคืออะไร
มันจะมีความสงบระงับระงับคือทุกอย่างนิ่งไปหมดเป็นอารมณ์
มันจะรับคลื่นได้อีกอันหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่
แต่มันสงบใช่ปะล่ะที่ไปอ่ะ
เออนั่นแหละ มันมันไม่ใช่หนูไม่หนูจะไปเพื่อหลุดพ้นหนูกล้าประกาศเลยเออหนูไม่เอาอะไรแล้วในโลกมันเออนั่นแหละหนูมาทางนี้เลยอะค่ะ
พูดจริงๆนะเหมือนเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันที่พี่อะเรียนเรียนมัธยมมาด้วยกันไม่คิดแล้วมันเป็นเรียนเด็กนอกไม่คิดว่าก็คิดว่าจบมามันคงไปทำงานทำการอะไรเงี้ยกลับไปดูเฟซบุ๊กไปทีบวชเป็นพระ
อ่า
แล้วไม่สึกเนี่ยเป็นพระอาจารย์อยู่แต่ว่าเป็นพระแบบเป็นปฏิบัติไปพวกไปทิเบตไปอะไรพวกเนี้ยเห็นในรูปแบบไปศึกษาไปร่วมศึกษาธรรมะกับอะไรเงี้ยพระอาจารย์ที่อื่นอะไรเงี้ยเพราะเขาพูดภาษาอังกฤษได้เก่งเลย
อ๋อ อืม อืมดีจังเลยค่ะ
ก็ ก็แปลกใจว่าแบบเฮ้ยบ้านมันก็รวยมากต้องใช้คำว่ารวยมากเพราะเคยไปบ้านมันก็แปลกเหมือนกันนะที่แบบเออตัดสินใจไปบวชแบบไม่สึกเลยไม่ไม่เขาไม่ได้เรียนเกี่ยวกับธรรมะเรียนเรียนพวกถ้าจะไม่ผิดถาปัตย์มั้ง
อ๋อแต่ว่ามีสมบัติเดิมมา
เออ
อืม
งงเลยแบบเนี่ยยังเฟซบุ๊กยังทักทักกันอยู่เลยแบบทักพระอาจารย์อ่านอะไรเงี้ยเออเออก็เรียกครูบาอ่านเขาอยู่ทางเหนือ
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้แบบไม่ได้เขาก็เล่นเล่นทางโลกนะแต่เขาก็สอนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบสอนไปด้วยทางโลกอะ
อืม
ไม่ใช่แบบพระนักปฏิบัติแบบจ๋าแบบไม่เล่นทางโลก
อ๋อ
แล้วเจจะบวชวันไหนอ่ะ
บวชวัดสันติพระ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
วัดที่บางพระ
บางพระ
อืม บวชวัดสันติพระบาง เนี่ยบางหนูมาตีแบดอย่างเงี้ยบางทีหนูไม่ค่อยชอบตบเพราะว่ามันมีเจตนาอาฆาตอยู่
โอ้โห
เก็ตปะ
เมื่อกี้ขนาดไม่มีนะ
ไม่ใช่เออแรกๆปฏิบัติแรกๆแบบว่ามันตึงเกินไปแล้วมันเครียดอ่ะ
เรา
อืม
พอดีพอดีใส่กลางใส่กลาง
ใช่หนูก็เลยหาความพอดีอันนี้ก็คือเล่นเล่นไปเพราะมันมีเจตนาจริงนะแล้วเจตนานั้นมันไม่ได้รักษาใจให้เราไปบริให้เราไม่มี เออนั่นแหละ นั่นแหละ
คุณก็อย่าไปเอาคนคนที่ปลอมๆมาตี
ไม่มี
พี่เจออย่าไปชวน
ไม่มี
พี่เจอไม่จริงนะ
ก็ไม่นั่งใกล้ไงคะ ผู้มีศีลไม่นั่งใกล้คนพาล
<laughs> เขาไม่ได้พานแต่เขาแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไม่เรียกพานอ่ะเขาเรียกอะไรคนอย่างพี่เจออะ เรียกว่าอะไรวะ เพอเจอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบาปไหมหรอเพอเจอร์เพออะไร
รู้ว่าบางอย่างมันจริงแหละแต่แต่เราเข้าไม่ถึงตัวเองเราที่เราปฏิบัติเราเข้าไม่ถึงหรอก
ยังไม่ถึงใช่
บางคนเขาทักมา ก็ไม่เคยคุยก็ทักมาเนี่ยมันก็ รู้ได้ไงวะไม่รู้จักกันมาก่อน
ต้องอ๋อทักยังไงอ่ะ
เหมือน ทักว่ายังไงดีวะ ว่าไม่ได้ทักเกี่ยวกับเจ็บป่วยนะไม่ได้ทักที่ที่คนทั่วไปทักอ่ะเขาทักบอกว่าคุณเปลี่ยนงานแล้วใช่ไหม
อ๋อคือเขาเหมือนเขาเห็น
อ๋อ ก็
เออ
เหมือนเขาเห็น
ใช่
อยู่ดีก็ทักอ่ะคือเราไม่ได้เคยเล่าไม่ได้อะไรไม่ได้ทักแบบเหมือนกับหมอดูที่แบบเฮ้ยเจ็บป่วยนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
ถ้าสม อ๋ออันนั้นเป็น
มาเจ
อืม เนี่ยหนูให้คำตอบพี่ได้หมดเลยเพราะมันมีอยู่ในธรรมะเอ้ยมันมีอยู่ใน